สวัสดีค่ะจิมนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสร้างเฮ้าส์สตรอเบอรี่นะคะ ที่เราสร้าง ขึ้นมาใหม่ปีเนี้ย ก็สืบเนื่องมาจากปีกลายเนี่ยสตรอเบอรี่เฮ้าส์สตรอเบอรี่ก็โดนพายุถล่มนะคะ <laughs> ก็พังอ่ะพังใช้งานไม่ได้นะคะ เฮ้าส์ใหญ่สองหลังก็ต้องมีการสร้างใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเท้าความนิดหนึ่งนะคะ มีเฮ้าส์ใหญ่กับเฮ้าส์เล็ก เฮ้าส์เล็กนั่นก็คือเป็นเฮ้าส์ที่เก่ามาก อันนั้นมันก็คือโดนพายุ ก็เลยต้องสร้างใหม่ แต่มันมีอีกเฮ้าส์หนึ่งที่เป็นเฮ้าส์ใหญ่ เฮ้าส์ใหญ่นี่คือเราโดนหลอกนะคะ โดนหลอกมาเกือบจะ20 ปีนะคะ คือตอนที่สร้างเฮ้าส์เนี่ย มันเป็นเฮ้าส์ใหญ่ เฮ้าส์ใหญ่มาก เขาจะต้องมีการลงแท่นปูนนะ แท่นปูนเพื่อที่จะให้ทำให้เฮ้าส์มันมีความแข็งแรงอะ่ะ แต่คราวเนี้ย เขาไม่ได้ลงแท่นปูนให้เราทุกเสา มันมีบางช่วงที่เขาไม่ลงแท่นปูนให้เรานะ ก็คือมันเป็นแบบเนี้ยเฮ้าส์มันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นสองภูเขาอย่างเงี้ย ตรงเสาตรงกลางเนี่ยเขาไม่ได้ลงให้เราทั้งหมดทุกเสานะคะ มันจะมีเสาเฮ้าส์แล้วก็จะลงแท่นปูนข้างล่าง แล้วก็มันจะมีเหล็กโยงนะคะเขาเนี่ยเขาไม่ได้ลงให้เรา นั่นแหละ แล้วคราวเนี้ยตอนปีที่ก่อสร้างเนี่ย ปีที่ก่อสร้างคือมันมีพายุมา พายุมาแล้วเฮ้ามันทรุดนะทรุดแล้วก็เอียง เอียงเหมือนหอเอนเมืองปิซ่าเลยอะ <laughs> เหมือนหอเอนที่อิตาลีเลยนะ มันเอียง แต่เขาเนี่ยเขาก็มีการเจรจากันนะคะ คือทางโนเกียวทางธกสเนี่ย เขาก็มา ซ่อมให้เรา มาซ่อมแล้วก็มาทำอะไรให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ตอนแรกอะว่าจะไม่ เอานะเฮาเนี่ยต้องสร้างให้ใหม่ แต่เขาเนี่ยด้วยความที่เขามีความสามารถในการเจรจานะคะเราอย่างคุณโอจี้จังโอบาจารย์เขาก็เป็นคนแก่นะคะ คนชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็เลย โดนเขากล่อมมา ก็เลยยอมแต่เขาก็ลดค่าก่อสร้างให้เรานะ เขาลดค่าก่อสร้างให้เรา แต่ว่าเฮาที่ได้มาน่ะ คือมันเป็นเฮาที่ผิดสเปค ผิดแบบ คือไม่มีแท่นปูนที่จะทำให้มันมั่นคงแข็งแรงนะคะเขาเนี่ย ก็ใช้เฮาเอียงๆนั้นมาตลอดนะคะเกือบ 20 ปีนะ มันก็เอียง โดนพายุมามันก็เอียงไปเรื่อยๆ เอียงไปเรื่อยๆ เอียง คือต้องซ่อมทุกปีอะตรงที่มันทรุดนะต้องซ่อมทุกปี ซ่อมแล้วก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมก็ไม่หาย ก็ทนใช้มาจนถึงปีกลายเนี่ย ก็เลยมันโดนพายุมาหลายปีมากเลย มันก็เอียงเอียงเอียงไปเรื่อยเอียงจนมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วมันไม่ปลอดภัยก็เลยต้องสร้างใหม่นะก็เนี่ยเป็นที่มาของการสร้างเฮ้าส์ใหม่นะคะ ในการสร้างเฮ้าส์ใหม่เนี่ย แต่ละหลังเนี่ยก็ราคานี่ปลูกบ้านได้เป็นหลังๆเลยนะคะ ก็งบประมาณก็สูงพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเฮ้าส์เนี่ย เราก็จะปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้ ก็ต้องเป็นถือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมากนะคะในการทำการเกษตรที่ญี่ปุ่น ก็คือ การลงทุนสร้างเฮ้าส์นี่ก็คือแพงที่สุดในบรรดาเครื่องมือเครื่องจักรอย่างอื่น ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะคะเราพูดถึงคนที่จะมาก่อสร้างให้เรา การก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะ บริษัทที่ก่อสร้างเฮ้าส์เนี่ยเขาก็จะไปดีลกับธกสญี่ปุ่นก็คือโนเกียวนะคะคือเรากู้เงินจากธกสเนี่ย บริษัทที่จะสามารถมาทำงานตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะมีบริษัทเล็กบริษัทน้อยบริษัทใหญ่แต่บริษัทใหญ่จะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะไปดีลกับธกสญี่ปุ่นได้โดยที่เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องเอาเงินไปวางไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายให้บริษัทสร้างเฮ้าส์คือเขาจะไปดีลกับธกส โดยตรง คือบริษัทเนี่ย เขาทำงานทางด้านนี้เขาก็มีความเก่งนะคะเขาจะทำได้แหละมันทำได้ก็คือ เกษตรกรไม่ต้องมีเงินก็ได้ขอให้ไปทำเรื่องกู้อะไรเงี้ยมันก็จะเงินมันจากธกสมันจะเข้ากับไปที่บริษัท สร้างเฮ้าส์ได้เลยนะมันก็จะดีตรงนี้แหละถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆมันก็จะดีตรงนี้แต่ถ้าบริษัทเล็กๆเนี่ย เราอาจจะต้องเอาเงินไปจ่ายเขาไงมันก็จะยุ่งยากตรงนี้แหละ สุดท้ายเราก็ต้องไปจ้างบริษัทใหญ่ๆแต่บริษัทใหญ่เขาก็จะมีบริษัทเล็กบริษัทน้อยบริษัทผู้รับเหมาต่ออะไรเงี้ยนะ เนี่ย บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมารับงานจากเราแล้วบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีผู้รับเหมารายย่อยผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นผู้ที่ คุมผ้ายางแล้วก็ ขึ้นโครงเฮ้าส์ หรือว่าบริษัทเดียวกันก็อาจจะขึ้นทั้งโครงเฮ้าส์แล้วก็คุมผ้ายางด้วยก็แล้วแต่เขาจะตกลงเขาจะดีลงานกันนะฮะ ส่วนเราเนี่ยเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็รู้แค่ว่า บริษัทนี้มารับงานให้มารับทำงานให้เราแต่ว่าคนที่มาทำให้เราจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาใครบริษัทไหนบริษัทผู้รับเหมา รายเล็กรายย่อยอ่ะใครจะมาทำให้เราเราก็ไม่รู้ ก็ นะคะก็จนวันสร้างเฮ้าส์เนี่ยก็มี พี่คนไทยมานะคะพี่คนไทย มามีสองชุดนะชุดหนึ่งก็คือมาขึ้นโครงเฮ้าส์แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็คือมาคุมผ้ายางก็เป็นคนไทยนะคะเป็นคนไทยมาทำให้เรา นะคนไทยนี่ก็ทำได้นะ ก็ เขาก็ทำกันมาหลายปีนะคะแต่ว่าก็จะมีคนญี่ปุ่นมาควบคุมงานอีกทีนึงตอนมาขึ้นโครงขึ้น ตั้งเสาตั้งอะไรเนี่ยก็จะมีคนญี่ปุ่นคนที่เป็นหัวหน้างานเขาก็จะมาคุมอีกทีนึงแต่คนที่ทำยกเหล็กยกอะไรก็จะเป็นคนไทยนะคะเดี๋ยว เราไปดูขั้นตอนการทำการสร้างเฮ้าส์แบบญี่ปุ่นกันนะคะ
เฮ้าส์เนี่ยเราสร้างกันในเดือนกรกฎาคม 2000 ปี 2020 นะคะ ก็ตอนก่อนอื่นก็ต้องเอาวัสดุอุปกรณ์มาลงก่อนเขาจะเอารถเครนขนมาเลยนะ เพราะเหล็กมันหนักมากก็จะมีทั้งเหล็กไผ่พืชเหล็กที่เป็นตัว เบนิเพตโตที่เป็นแล้วก็มีพวกผ้ายาง พวกพักก้า พวกอะไรพวกเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ สร้างเฮ้าส์นะคะก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นโครงนะ เขาจะมาขึ้นโครงเหล็ก ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนสร้างบ้านเลยขึ้นโครงเหล็กแล้วก็เนี่ยค่ะก็มันจะมาเสียบเสา ตอนเนี้ยฝนตกบ่อยดินก็นิ่มนะคะก็เขาก็จะเสียบเสาอ่ะก่อนอื่นก็จะใช้แรงงานคนก่อนนะใช้แรงงานคนก่อนแล้วค่อยเอารถแบ็คโฮมาปักอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับให้มัน ระดับความสูงปรับอะไรของมันให้มันเรียบร้อยนะคะก่อนอื่นขึ้นโครงเนี่ยก็ใช้คนปักนะ ก็เป็นแรงงานคนนี่แหละก็ ปัก ถ้ามันปรับระดับ จริงๆก็จะต้องใช้รถนะคะถ้ามันตรงที่มันแข็งๆเนี่ยก็ต้องใช้รถ มาปรับระดับด้วยพอขึ้นเสาใหญ่นะ เนี่ยก็จะได้ขึ้นโครงแล้ว อันนี้ก็มีพี่คนไทยมาช่วยทำนะอันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งก็จะเป็นพี่อีกทีมหนึ่งนะคะมาเข้ามาช่วยขึ้นโครงให้ก็ดีใจค่ะได้ คนไทยพี่คนไทยมาช่วยทำงานนะอันนี้ก็คือรถแบ็คโฮนี่ขุด แล้วก็ปักเสาอันนี้ก็คือ มันจะเป็นการ ปรับเสาใหญ่ๆเนี่ยจะต้องใช้รถแบ็คโฮเป็นคนปักไง ก็ใช้เครื่องมือในการทำงานนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ทำไม่ได้นะเพราะเหล็กเนี่ยมันเหล็กมันใหญ่แล้วก็ มันหนักมากอ่ะในส่วนที่เหล็กใหญ่ๆนะอันนี้ก็ขึ้น ได้แล้วขึ้นโครงเสาเสร็จแล้วก็ติดผ้ายางนะ ในการทำงานเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะเพราะถ้ามาทำกันจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดวันหยุดวันอะไรก็ประมาณ2อาทิตย์ก็เสร็จนะ อันนี้ก็ดึงผ้ายางอันนี้เป็นทีมดึงผ้ายางเนี่ยอีกทีมหนึ่งนะก็เป็นพี่คนไทยนะ เป็นคนไทย มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง คนที่อยู่นานอยู่โดนคนที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยก็มาช่วยกันทำงานนะ ก็ดีใจค่ะที่ได้คนไทยมาช่วยทำงานคนไทยเราคนไทยไง วิชาความรู้พวกเนี้ยมันก็จะติดตัว พี่ๆน้องๆคนไทยที่เข้ามาทำงานแล้วก็ เมื่อถึงเวลาเขากลับไปเมืองไทยเขาก็ยังเอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้พัฒนาบ้านเมืองของเราด้วยไงก็ดีใจไงที่มีคนไทยได้เจอคนไทยคุยภาษาไทยภาษาอีสานภาษาลาวอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะเขาก็มาช่วยทำนะก็ เขาก็ทำงานกันเร็วนะคะทำงานกันก็จะเป็นมีทั้งแบบปีนป่ายขึ้นไปบนหลังคาติดผ้ายางข้างในมั่งติดสปริงยึดผ้ายางเนี่ย เขาก็ทำงานกันเป็นทีมนะคะมาเป็นทีมกัน5คนอย่างเงี้ยก็ต้องใช้คนประมาณนี้ค่ะเพราะว่าต้องดึงผ้ายางเนี่ย มันก็ต้องดึงตรงมุมเริ่มต้นดึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นการติดเทปบนยอดหลังคาเฮาส์นะเพื่อความแข็งแรง อันเนี้ยต่อมานี้ก็เรามาขึ้นโครงเฮ้าส์อีกหลังหนึ่งอันนี้เป็นเฮ้าส์ใหญ่นะคะเฮ้าส์ใหญ่นี่เหล็กก็จะใหญ่ราคามันก็ต่างกันนะราคานี่แพงแพงตามขนาดของเหล็ก อันนี้ก็เวลาเขามาปักเสาเขาก็จะมีกล้องมาส่องด้วยนะ กล้องมาส่องเพื่อความแม่นยำในการตั้งโครงเสาโครงเหล็กไง ถ้ามันเอียงมันอะไรก็จะทำให้ มันผิดแบบไง ก็เนี่ยเวลาขึ้นโครงเนี่ยก็จะมีคนญี่ปุ่นหัวหน้าคนญี่ปุ่นเขาก็จะมาคุมงานนะ แล้วก็จะมีพี่คนไทยช่วยกันเนี่ยปักเสาปักอะไรเงี้ยก็ เป็นอะไรที่ ดีค่ะคนไทยมาช่วยทำแล้วก็ ตอนที่ทำเนี่ยหน้าร้อนร้อนมาก <laughs> ร้อนมากตรงเนี้ยเป็นปุบเป็นชั้นนะคะเราต้องรื้อออกนะรื้อเฮ้าแล้วก็ต้องรื้อชั้นออกด้วย เพราะว่ามันรื้อเฮ้าไม่ได้ก็งานหนักค่ะ อันนี้ก็ฝังเหล็กในดินเพื่อเชื่อมโยงเสาแต่ละเสาเพื่อความแข็งแรงเขาก็มีฝังลงไปในดินด้วยนะ ก็เนี่ยค่ะขึ้นโครงได้เยอะแล้วก็ทำเขาก็ทำงานแข่งกับเวลานะเพราะต้องมาทำงานแต่เช้ามากเลยเพราะแดดร้อนมากทำหน้าร้อนนะคะ แดดเขามาทำงานแต่ตี 5ขึ้นโครงเหล็กกันนะ เนี่ยไอ้ตรงรถคันนี้มันขนของได้แล้วก็ปรับระดับความสูงเพื่อจะทำงานระดับสูงต่ำอะไรเงี้ยมันปรับระดับความสูงได้ทำงานสะดวกมากเลยนะ ก็ เวลาเราเขาติดพักก้าติดเหล็กแต่ละที่แล้วเขาก็จะขยับไปขยับไปเงี้ยรถคันนี้มีประโยชน์มากในการสร้างเฮ้าก็ออกแบบมาดีไง อันนี้เขาก็จะติด เหล็กติดอะไรที่มันเป็นตัวเชื่อมกันนะ ก็เนี่ยมีรถตัวนี้ช่วยในการทำงานเนี่ยแบบโอ้ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเงี้ยมันนึกว่าเป็นรถขนของอย่างเดียวแต่พอเห็นเขาปรับระดับความสูงแล้วก็แบบโอ้มันดีจังเลยอะไรเงี้ย <laughs> นะปรับได้ทั้งความสูงความต่ำปรับได้หลายระดับไง มันก็สะดวกแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยได้หมด แล้วก็พับเก็บแล้วก็ขนของได้ด้วยนะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะก็เป็นขั้นตอนการประกอบด้ามหมุนเปิดปิดเฮ้า ก็เนี่ยค่ะ ก็ต้องเฮ้าเนี่ยก็ต้องเปิดปิดได้นะเพราะว่า เวลามันร้อนก็ต้องเปิดได้ไงเวลาฝนตกหรือว่ามันหนาวก็ต้องปิดได้ ก็ เนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละส่วนแต่ละอันแต่ละอย่างก็เอามาประกอบกันก็เป็นเฮ้าไง อันนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดข้างใน ดึงผ้ายางนะคะติดเหล็กติดอะไรเงี้ย พี่ๆคนไทยเขาก็ ช่วยกันทำเต็มที่ค่ะเขาทำงานเก่งนะ ทำงานเก่งทำงานเร็วแต่ละคนเนี่ยรู้หน้าที่ คนนึงอยู่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงหัวตรงท้ายก็ช่วยกันทำอ่ะเขา ร้อนขนาดไหนก็ทนนะคนไทย <laughs> เพราะ คนไทยร้อนขนาดไหนก็ทนนะ ก็ โอ้โหกินน้ำกันเป็นว่าเล่นเลยหน้าร้อนนะคะ ก็ มันหน้าร้อนมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่ามันร้อนเนี่ยทั้งร้อนทั้งทำงานความร้อนของอากาศมันก็ยิ่งทำให้เราแบบเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอ่ะแต่ว่า พี่ๆเขาก็ทำงานกันเต็มที่นะคะทำงานให้เราเร็ว อย่างเร็วอ่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ เร่งทำงานเพื่อที่จะ ปลูกสตรอเบอรี่ มีเวลาไม่มากไงก็จะเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จก็จะอะไรจะเข้าที่เข้าทางใช้เวลาเยอะพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้น พี่ๆที่มาช่วยทำเฮาเนี่ยก็ขอร้องเขานะให้เขาช่วยทำให้เร็วๆหน่อย <laughs> นะก็ ดีค่ะ ได้คนไทยมาช่วยทำเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นคนเวียดนามมั่ง คน มีหลายเชื้อชาติมาก คนเวียดนามคน อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ถามก็มีเพราะคุยกันคนละภาษา ก็เนี่ยค่ะการติดตั้งตาข่ายแล้วก็ผ้ายาง PO อันเนี้ยตาข่ายนี่ก็จะเป็นแบบ ระบายอากาศไงเปิดปิดได้เหมือนหน้าต่างเลยนะมันก็เหมือนการสร้างบ้านอ่ะ เหมือนการสร้างบ้านเลยก็ เนี่ยค่ะก็จะมี ติด PO เสร็จแล้วก็จะมีติดตาข่ายกันแมลงแล้วก็ตาข่ายตรงที่เปิดระบายอากาศอ่ะจะต้องมีตาข่ายกันแมลงนะเพราะว่า แมลงมันเยอะแล้วก็จะมีนกเข้าไปในเฮ้าส์ด้วยนะถ้านกเข้าไปในเฮ้าส์เนี่ย เราไล่ออกนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากเพราะว่านกมันไม่รู้ทางออก เวลาไล่นกออกจากเฮ้าส์นี่เป็นอะไรที่ <laughs> ต้องช่วยกันทำกี่คนอ่ะ 2-3 คนอ่ะ บางทีก็ไล่ไม่ออกก็มีนะไล่จนเหนื่อยจนค่ำมืดก็ปิดเฮ้าส์เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เนี่ยค่ะก็แต่งตัวนี่แบบหน้าร้อนกันจริงๆเลยนะ หมวกบางทีก็ร้อนมากก็หมวกก็ไม่ใส่ ติดอันนี้ก็คือเขาขนสปริงไปติดผ้ายาง อันเนี้ยเห็นไหม ไอ้ผ้ายาง PO เนี่ยเขาจะเขียนเป็นภาษาไทยเลยเขา จะมีคนมาบอกงานอีกทีนึงแล้วก็เขาก็จะเขียนภาษาไทยกำกับไว้ไง เพื่อที่จะให้ เข้าใจว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเพราะว่าถ้าดึงผิดนี่ผิดนี่แบบเป็น เรื่องที่ยุ่งยากมากเลยนะเพราะว่ามันของที่เขาเอามาลงเนี่ยมันฟิกไว้หมดแล้วตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนอะไรประมาณนี้ อันนี้คุมหลังคาคุมหลังคานี่เป็นงานที่ จะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆถ้าพยางขาดนี่ก็คือ ไม่ได้เลยนะมันจะรั่วจะต้องคนที่ทำเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากๆแล้วก็เวลาลมแรงๆเนี่ยมันจะทำไม่ได้พยางเนี่ยมันจะกระพือแล้วมันทำไม่ได้เลยอ่ะจะต้องทำในวันที่ลมไม่แรงนะคะลมสงบอ่ะ แล้วก็ช่วยกันดึง เป็นจุดๆอ่ะคนนี้อยู่ตรงหัวคนนี้อยู่ตรงท้ายคนนี้ก็ไปลอยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงกลางๆนู่น ก็ ทำงานเฮาส์อ่ะปีนหลังคาเป็นงานที่จะต้องใช้พลังขามากๆเลยนะคะ ถ้าคนที่ทำแก่แล้วก็จะปีนไม่ค่อยได้นะ ถ้าเป็นคนหนุ่มๆเนี่ย จะดี เห็นไหมเขาดึงพยางดึง ก็ดึงไปค่ะ ก็ดึงไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องดึงด้วยความระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่ามันมีเหล็กมีอะไร เพราะเฮ้ามันประกอบด้วยเหล็ก แล้วก็ตัวเชื่อม ระหว่างไอ้ตัวเหล็กแต่ละตัวมันก็เป็นเหล็กไง ถ้ามันไปโดนไปเกี่ยวอะไรนิดหน่อยเนี่ย มันขาดเนี่ยมันก็คือเสียหายนะ มันจะทำให้เฮ้ารั่วไง มันเป็นอะไรที่บอบบาง แล้วก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ บางครั้งมันอาจจะช้า แต่ว่าเราก็ต้อง พยายามทำให้มัน ทำด้วยความระมัดระวังมากๆเนี่ยนะเขาบอกว่า ฝีมือคนมุงหลังคาเนี่ยจะดีขนาดไหนก็มาดูกันตอนที่ฝนตกแล้วมันไม่รั่วนี่แหละ ถ้ามันรั่วเนี่ยแปลว่าฝีมือยังไม่ถึงนะฮะ แต่ถ้าฝนตกแล้วหลังคาไม่รั่วเนี่ย ก็แปลว่าฝีมือเนี่ยเข้าขั้น ฝีมือดีอ่ะนะ ก็คนที่คุมผ้ายางก็ต้อง ทำด้วยความระมัดระวังมากๆ แล้วก็ต้องพยายามสุดความสามารถทำให้มันทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผ้ายางขาดถ้าผ้ายางขาดผ้ายางมุงหลังคาขาดนี่จบเลยนะ เป็นอะไรที่ อาจจะต้องมาซ่อมมาแก้ แล้วก็เจ้าของเฮ้าส์เขาก็จะไม่พอใจนะฮะก็ต้องมาซ่อมมาแก้เอาเทปมาปิด เอาอะไรมาเอาเทปมาปิดอ่ะเป็นการแก้งานเป็นอะไรที่ ยุ่งยากมาก อันนี้ก็ดึงพอดึงเสร็จแล้วดึงไปจนสุดแล้วเขาก็จะยึดหัวท้ายแล้วก็ติดสปริง ติดสปริงนี้ก็ต้องรีบติดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดลมกระพือมาเนี่ย มันจะทำให้ ผ้ายางขาดหรือไม่ก็เสียหายอ่ะต้องรีบติดแต่ละคนนี่ก็จะรีบทำตำแหน่ง รีบๆทำอ่ะตอนคุมหลังคาข้างบนน่ะนะ อันนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดด้านข้าง หัวท้ายด้านข้างนะฮะประตูทางเข้าอะไรเงี้ย เป็นการเก็บรายละเอียดปิดผ้ายาง ทุกอย่างจะต้องคุมด้วยผ้ายางหมดเลยนะในการทำเฮ้าส์สตรอเบอรี่เนี่ย แต่มันก็จะมีบางอย่างที่มันเป็นเฮ้าส์แบบกระจก เหมือนกับเขาเอา ใช้เฮ้าส์ดอกไม้มาทำเป็นเฮ้าส์สตรอเบอรี่มันก็มีแต่ว่าโดยมากเขาก็จะเป็นผ้ายางกันนะ อันนี้ก็ เก็บรายละเอียด คุมหลังคาให้เรียบร้อย แล้วก็มีการ ติดเหล็ก เวลาเฮ้าตรงที่มันจะเปิดปิดได้เนี่ยมันจะต้องหมุนเปิดปิดได้เนี่ยก็ต้องมีการติดพักก้านะ แต่ตรงนี้เขากำลังทำนี่ก็คือติดสปริงยาบาด้านะคะสปริง ยึดกับ ผ้ายางให้เข้ากับเหล็กอ่ะ แล้วก็ คนเนี่ยทำเสร็จแล้วนี่ก็ ขยะอะไรก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะขยะนี่ต้องเก็บใส่ถุงขยะใหญ่ๆเนี่ย เวลาดึงผ้ายางออกมาเนี่ยจะต้องดึงด้วยความระมัดระวังนะ อย่าให้ผ้ายางขาดนะอย่าให้มันไปเกี่ยวอะไรอย่าให้มันไปเกี่ยวเหล็กเกี่ยวอะไรเงี้ย อันนี้ก็มานั่งพักนะพักเบรกเซามีแหงนะแต่ละคนนี่ก็ ร้อนค่ะ สู้ๆครับ ก็ พี่ๆคนไทยทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆน้องๆคนไทยนะ เสร็จแล้วก็ทำงานต่อ ช่วยกันทำ เนี่ยบันไดเนี่ยก็ของใครของมันนะฮะ ทุกคนนี่จะมีวิชายกบันไดเป็นอะไรที่จะต้องใช้นะฮะในการดึงผ้ายางคุมผ้ายางเนี่ย เก็บงานในเฮ้าส์เนี่ยบันไดนี้ของใครของมันเลยอยู่เป็นจุดๆช่วงๆนะคะช่วยกันดึงช่วยกันทำ ทุกคนจะต้องแบบรีบทำอ่ะ ก็ติดผ้ายางในเฮ้าส์ ต้องรีบทำแข่งกับเวลานะคะเพราะว่า มีเวลาไม่มากเขาก็จะ พี่ๆน้องๆเขาก็ ช่วยทำเต็มที่นะคะก็รู้สึกขอบคุณเขานะที่เขา ตั้งใจทำงานให้เราทั้งที่แดดก็ร้อนมากในเฮ้าส์นะร้อนแบบ จะเป็นลมอ่ะร้อนมาก ก็เนี่ยก็ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นไง เพราะว่าเก็บรายละเอียดคุมพยานมันเป็นงานที่ละเอียดนะ มีข้างในก็2ชั้นด้านข้าง ผ้าม่านข้างในอีก อันนี้ก็มีการขันน็อตขันอะไรนะคะเชื่อมระหว่างรางน้ำ ตรงที่รางน้ำเนี่ยจะต้องทำให้มันแข็งแรงนะคะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะรั่ว มันจะรั่วแล้วก็ถ้ารางน้ำรั่วเนี่ยเป็นอะไรที่ ลำบากมากในการซ่อมนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะลงมาตรงข้างล่างนะสตรอเบอรี่ก็จะเปียกเสียหายนะคะคนทำก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะเวลาทำตรงรางน้ำเนี่ย อันนี้ก็กำลังทำตรงนิจู2ชั้น ข้างในในเฮ้าส์เนี่ยมันจะต้องมี2ชั้นนะหน้าหนาวเพราะมันหนาว เห็นไหมแต่ละคนปีนเฮ้าส์นี่ก็แบบโอ้โหปีนกันแบบคล่องนะขึ้นลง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 อ่ะ ก็ปีนบันไดคล่อง แต่ละหนุ่มก็นะ ก็ยังอายุน้อยๆกันอ่ะ <laughs> ยังไม่ใช่หลักสี่อะไรเงี้ยอายุกันหลักสี่ก็มีนะหลักสามหลักสี่หลักสองอะไรเงี้ย มีหมดแหละ ก็ นะเขาก็ช่วยกันทำเต็มที่ไงแต่ละคนที่ทำงานเร็วนะรู้หน้าที่รู้ตำแหน่ง เห็นไหมเอาผ้าก้าใช้ติด <laughs> ก็ถือผ้าก้าจะต้องใช้ในการติดผ้ายางไงติดผ้ายางเข้ากับเหล็ก ก็ เป็นอุปกรณ์ในการทำเฮ้าส์นะคะ อุปกรณ์เนี่ยติดผ้ายางก็ต้องใช้ผ้าก้านะก็ แล้วก็บันได ก็ปีนขึ้นไปทำเป็นจุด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 มี5คนเนี่ยก็ช่วยกันทำเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะ เขาก็จะเวลาดึงผ้ายางเขาก็จะวัดด้วยนะใช้ผ้าก้าวัดความยาวถ้าดึงไม่เสมอกันไม่เท่ากันนี่ก็ มันจะเอียงไงเวลาเปิดชั้นเวลาหมุนขึ้นนะมันจะหมุนขึ้นไม่เท่ากันมันจะทำยากอ่ะมันจะไม่ดี เนี่ยฝีมือคนคุมผ้ายางเนี่ยก็จะวัดกันที่เวลาเปิดเฮ้า ข้างในนะ เปิดเฮ้าส์แล้วเหล็กมันหมุนขึ้นมันสวยไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ในการทำพยางเนี่ยอย่าให้พยางขาด แค่นั้นแหละ พยางขาดนี่จบเลย อันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดกันด้านข้างนะ ก็มีเยอะค่ะ นี่จูหมายถึง มันจะมี2ชั้นหมดเลยอ่ะเพราะว่าอากาศมันหนาวเนี่ยสตรอเบอรี่ เสียหายนะคะก็ต้องมี2ชั้น มี2ชั้นเหมือนเราใส่เสื้อ2ชั้นอ่ะ ก็ทำให้อุ่นมากขึ้นนะคะ เนี่ยอุปกรณ์การช่างของเขาดูสิ เป็นแบบ รอบๆเอวมีทุกอย่าง มีไขควง มีอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยอุปกรณ์การช่างของเขานะ รถที่เขานั่งมาเนี่ยก็จะมีแต่ อุปกรณ์การช่างเต็มคันรถอ่ะ นะก็คือหมายถึงว่ามีรถคันนี้ไปไหนได้แล้วก็ทำงานได้เลยมีอุปกรณ์เต็มเลย บันไดนี่ก็ยัดกันใส่กันได้เต็มที่นะคะ ดูกางเกงที่เขาใส่ทำงานสิเป็นกางเกงหน้าร้อนนะเนี่ย พวกทำงานช่างเขาก็จะใส่กางเกงแบบเนี้ยมันจะแบบกางเกงหลวมๆหลวมๆอ่ะเป็นกางเกงของช่างนะฮะ อันนี้ก็ ติดผ้ามงผ้าม่านเหมือนบ้านเลยนะ ทำเฮานี่ก็เหมือนบ้านนะมีติดผ้าม่านประตูทางเข้าอะไรเงี้ยน่ารัก <laughs> อันนี้ก็มาทำประตูอันนี้ก็คือประตูนะคะจะต้อง มันมีบานประตูมาก็ต้องมาติดผ้ายางใช้ เหล็กสปริงยึดนะ ก็ถ้าทำสวยมันก็สวยไงต้องทำให้มันตึงๆนะประตูเนี่ยอย่าทำให้มันยานๆนะมันไม่สวย ต้องแบบทำตึงๆมันจะสวยไงเหมือนสร้างบ้านเลยนะสร้างเฮ้าส์ก็เหมือนสร้างบ้านนั่นแหละ ถ้าเราทำสวยทำดีมันก็สวยไง ก็ ประสบการณ์ค่ะการทำงานพวกนี้ประสบการณ์ล้วนๆเลย อันนี้ก็เก็บขยะนะคะ ทุกอย่างเนี่ยต้องเก็บให้เรียบร้อยนะไม่ให้เหลือแม้แต่ น็อตสกรูตัวเดียวก็ไม่ให้เหลือต้องเก็บขยะของคุณคุณต้องเก็บกลับบ้านอะไรเงี้ยคนที่เป็นเจ้าของเฮาเขาไม่เอาขยะนะคะ จะต้องเก็บให้เรียบร้อยทำงานแต่ละวันแต่ละวันต้องเก็บ พวกพลาสติกพวกอะไรต้องยัดใส่กระสอบเนี่ย พอเวลาเสร็จงานแล้วเขาก็จะเอารถเครนมาขนกลับไง ก็ เนี่ยค่ะก็ต้องเก็บทุกอย่างต้องเก็บนะคะแม้แต่ ถุงพลาสติกเล็กๆเชือกฟางเล็กๆอะไรที่มันเล็กๆก็ต้องเก็บกลับไปให้มันหมดเลยอันนี้คือเลิกงานแล้วตกเย็นมาก็ ค่อยหายร้อน <laughs> นะก็ พอพบเอาขยะใส่ในถุงนี้ก็ต้องมัดปาก เพราะว่าถ้าเกิดมีฝนตกพายุมาอะไรเงี้ยมันจะปลิวไงปลิวว่อนเลยแหละ ต้องมัดปากให้เรียบร้อยนะคะถุงเนี่ยมันจะไม่เปียกน้ำไม่ง่ายนะ มันจะไม่เปียกน้ำง่ายๆอ่ะมันเหมือนจะกันน้ำได้ด้วย เสร็จแล้วก็ นะก็ มัดบันไดอะไรให้เรียบร้อยไง เขา เวลาเนี่ยเขาก็จะกลับบ้านเนี่ยรถเนี่ย ใส่ได้ทุกอย่างอุปกรณ์การช่างเนี่ยครบพร้อมเราต้องมัดให้เรียบร้อย อันนี้คือรถมาเก็บขยะนะคะคือเสร็จแล้ว รถเครนมาขนขยะกลับขนทุกอย่างกลับเลยนะ ก็ เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยกมือขึ้น bye bye <laughs> นะขอบคุณ ทุกแรงทุกกำลังใจทุกความร่วมแรงร่วมใจทุก bye bye นะคะที่มาช่วยทำเฮ้าส์สตรอเบอรี่ให้เสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะคะเนี่ยเฮ้าส์นี่ก็เสร็จแล้ว ก็ได้เฮ้าส์เสร็จอันนี้คือ ผู้ที่มาช่วยทำเฮ้าส์นะคะ ดีใจค่ะที่ได้น้องๆพี่ๆน้องๆมาช่วยทำนะที่เป็นคนไทยก็เป็นอะไรที่ดีนะคะเป็นความดีใจภูมิใจ ที่ได้พี่น้องคนไทยมาช่วยในการสร้างเฮ้าส์นะคะก็ดีใจมากๆเลยแล้วเฮ้าส์ก็ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วปีนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่ ก็ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ประมาณเดือนธันวาคมนี้ก็จะได้วางขายแล้วก็วางขายกันไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เด็ดอย่างนี้นะวิธีเด็ดอ่ะให้เด็ดอย่างนี้นะ นี่ อยู่ตรงหว่างระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางแล้วก็หักอะค่ะ หักเนี้ยนะวิธีเด็ด อ่ะกินแล้วนะอิตาดากิมัส อิตาดากิมัสลูกใหญ่นะเนี่ย อร่อย กินลูกเดียวไม่เคยพอนะกินอีกลูกหนึ่งแล้วกัน กินไม่กี่ลูกก็อิ่มแล้วค่ะเพราะมันลูกใหญ่ แต่ละกิมาใช่ เป็นในห้องเป็นนะ หวานฉ่ำ